สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ FC ค่ะคลิปนี้มาดูคมพันจะตุ๋นไก่ค่ะ FC ค่ะ เครื่องปรุงก็จะมี ตะไคร้4หัวนะคะอันนี้ก็จะเป็นซอสหอย1ช้อนโต๊ะซอสฝาเขียว1ช้อนโต๊ะแล้วก็จะมีซีอิ๊วดำ1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะกระเทียมกับพริกไทยเม็ดค่ะนี่ค่ะ FC ค่ะ เพิ่มความหอมข่าคุ้มพันใส่ไปแล้วค่ะ ข่าก็1ทัพพีนะคะหั่น เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ
ที่อะไร
นี่ค่ะ FC ค่ะใส่ลงไปในหม้อตุ๋นค่ะ ก็จะมีตะไคร้มี อันนี้จะเป็น ซอสฝาเขียวแล้วก็ ซอสหอยนะคะซีอิ๊วดำคุมพันใส่ไปแล้วค่ะ1ช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะ ก็จะเป็น พริกไทยเม็ด แล้วก็กระเทียม5กลีบ FC ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะตุ๋นจนไก่เราเปื่อยนะคะ คุมพันทำไก่ตุ๋นนะคะไก่ตุ๋นน้ำจิ้มสามรสไก่ FC ค่ะ เดี๋ยวใช้ไฟระดับไฟกลางนะคะเราจะตุ๋นไปเรื่อยๆจนไก่เราเปื่อยนะคะ เดี๋ยวคุมพันจะมาถ่ายอัปเดตให้ดูนะคะ FC ค่ะ ไก่ตุ๋นสมุนไพรน้ำจิ้มสามรสสูตรเด็ดสูตรคุมพันตุลากันค่ะ FC ค่ะมาดู ไก่ตุ๋นคุมพันค่ะนี่ค่ะไก่ตุ๋นสมุนไพร ไก่ตุ๋นสมุนไพรน้ำจิ้มสามรสค่ะกำลังเดือดเลยค่ะนี่ค่ะ เราใช้ไฟระดับไฟกลางนะคะ FC ค่ะนี่ค่ะ ในช่วงนี้คุมพันจะร้องเพลงให้ฟังนะคะเป็นเพลงที่คุมพันประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะคุมพันจะร้องเพลงรอหันค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ รอเรือรอเรือสองตัวอย่ากลัวเรียกว่ารอหัน พยัญชนะรอเรือคู่กันออกเสียงหันเร็วพันทันใด บรรเทาบรรทัดบรรเลงกรืนเครงรอหันหันษา บรรลุพันษาบรรพชาเลือกสรรมาบรรดาบรรจงบรรทมบรรพตบรรลัยตั้งใจอ่านเขียนรอหัน บรรทุกบรรจุกรมธรรม์ร่วมสร้างสรรค์รอหันจัญญาบรรยายบรรหารกลั่นไกลสุขใจบรรเจิดเลิศล้ำ เรียนรู้ฝึกอ่านเขียนคำอ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดีอ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีจบแล้วค่ะ คำที่มีรอหันค่ะรอเรือตัวแรกเขียนแทนด้วยไม้หันอากาศรอเรือตัวที่สองเขียนแทนด้วยนอหนูค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะเดี๋ยวคุมพันจะมาอัปเดตให้ดูนะคะเป็นระยะระยะค่ะตุ๋นไก่สมุนไพรน้ำจิ้มสามรสค่ะ FC ค่ะ FC ค่ะสุกแล้วค่ะตุ๋นไก่สมุนไพรน้ำจิ้มสามรสค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วคุมพันจะทำน้ำจิ้มแล้วก็ถ่ายรีวิวให้กับ FC ดูนะคะ นี่ค่ะตุ๋นไก่สมุนไพรน้ำจิ้มสามรสค่ะ FC ค่ะ FC ค่ะมาดูการทำน้ำจิ้มสามรสค่ะ FC ค่ะ คำพันธ์ทำไก่ตุ๋นสมุนไพรน้ำจิ้มสามรสค่ะ ไก่ตุ๋นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้คำพันธ์จะทำน้ำจิ้มจ้า มาดูกันเลยนะคะ ตำพริกก่อนค่ะ FC ค่ะ ตำพริกให้ละเอียดนิดนึงนะคะ ช่วงที่เราตำพริกเราก็จะใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนโต๊ะใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็จะใส่ ผงชูรส ใส่ไปเลยค่ะ ชูรสครึ่งช้อนโต๊ะ โขลกก่อนค่ะสองอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยใส่น้ำตาลนะคะ FC ค่ะ นี่ค่ะ พริกให้ละเอียดนิดนึงก่อน เสร็จแล้วใส่ กระเทียมค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ คำพันธ์ใส่กระเทียมสับประมาณ1 ทัพพีค่ะ เยอะเหมือนกันค่ะ FC ค่ะประมาณ10 กลีบใหญ่กระเทียมกลีบใหญ่ค่ะ นี่ค่ะแซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง พอแล้วค่ะทีนี้ก็ใส่น้ำตาลทราย 1 2 3น้ำตาลทราย3 ช้อนโต๊ะ ตำเลยค่ะ FC ค่ะตำให้ละเอียด ตำจนน้ำออกค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะโขลกให้จนเป็นน้ำออกมาค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ วิธีการทำน้ำจิ้มสามรสคำพันธ์ นี่น้ำออกแล้วพอแล้ว ทีนี้เราก็จะใส่ อันนี้จะเป็นน้ำมะนาวนะคะ3 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะคำพันธ์ตวงแล้วค่ะ น้ำมะนาว3 ช้อนโต๊ะ น้ำปลาค่ะ FC ค่ะ น้ำปลาจะใส่6 ช้อนโต๊ะนะคะน้ำปลา6 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะ อร่อยเลยล่ะค่ะ น้ำมะนาว3ช้อนโต๊ะ น้ำตาล3ช้อนโต๊ะ น้ำปลา6ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรสก็ครึ่งช้อนโต๊ะไปเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ FC ค่ะ น้ำจิ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ FC ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ FC ค่ะ ไก่ตุ๋นสมุนไพรน้ำจิ้มสามรสแซ่บแซ่บพี่น้องเบิ้งไก่ช่ำๆเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มแซ่บๆเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ